494 สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์อันความไม่รู้ครอบงำ พึงฆ่าสัตว์ พึงลักทรัพย์ พึงพูดเท็จ พึงพูดส่อเสียด พึงพูดคำหยาบ พึงพูดเพ้อเจ้อ พึงตัดช่องย่องเบา พึงปล้นตลอดบ้าน พึงปล้นเฉพาะเรือนหลังเดียว พึงซุ่มดักที่ทางเปลี่ยว พึงคบชู้กับภรรยาของผู้อื่น พึงฆ่าชาวบ้าน พึงฆ่าชาวนิคมหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 495 สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของปุถุชนมีอยู่ และปุถุชนอันความไม่รู้ครอบงำ พึงฆ่าสัตว์ พึงลักทรัพย์ ละถึง พึงฆ่าชาวบ้าน พึงฆ่าชาวนิคมหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่ และพระอรหันต์อันความไม่รู้ครอบงำ พึงฆ่าสัตว์ พึงลักทรัพย์ ละถึง พึงฆ่าชาวบ้าน พึงฆ่าชาวนิคมหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 496 สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่ แต่พระอรหันต์อันความไม่รู้ครอบงำ พึงฆ่าสัตว์ พึงลักทรัพย์ ละถึง พึงฆ่าชาวบ้าน พึงฆ่าชาวนิคมก็หาไม่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของปุถุชนมีอยู่ แต่ปุถุชนจะถูกความไม่รู้ครอบงำ พึงฆ่าสัตว์ พึงลักทรัพย์ ละถึง พึงฆ่าชาวบ้าน พึงฆ่าชาวนิคม ก็หาไม่หรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง 497 สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ของพระอรหันต์มีอยู่หรือ พระวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ความไม่รู้ในพระศาสดา ความไม่รู้ในพระธรรม ความไม่รู้ในพระสงฆ์ ความไม่รู้ในสิกขา ความไม่รู้ในส่วนอดีต ความไม่รู้ในส่วนอนาคต ความไม่รู้ทั้งในส่วนอดีต และในส่วนอนาคต ความไม่รู้ในอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาทธรรม ของพระอรหันต์มีอยู่หรือ พระวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น